ประกาศข่าวดี ลิซ่าลลิษา ได้ต่อสัญญาอย่างแน่นอน สืบเนื่องด้วยจากความปังที่ไร้วันหยุดของซุปตาสาวชาวไทยแห่งวง Blackpink ลิซ่า ลลิษา มโนบาล ยังความภาคภูมิใจมาสู่ปิตุภูมิอย่างยิ่ง การันตีได้จากแบรนด์สินค้าทั่วโลกที่ต่างจับจองส่งหมายเชิญเพื่อร่วมงานกับเธอชนิดที่ว่าหัวกระไดไม่มอ อีแห้งซึ่งล่าสุดดูเหมือนจะมีข่าวดีประกาศออกมาอีกระลอก หลัง เจ ซี Babin ผู้บริหารแบรนด์เครื่องประดับชื่อดัง Bvlgari ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อสัญญาของ ลิซ่า กับ Bvlgari แบรนด์ไฮเอนด์ชื่อดังและนี่ก็เป็นโพสต์ที่ทำแฟนคลับทั่วโลกตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว โดย เจ ซี Babin ใช้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Stars in Bvlgari แถมแคปชั่นยังบอกว่า พวกเราภูมิใจมากที่คุณยังอยู่และเป็น partner กับ แอท Bvlgari Official และถึงแม้ทางแบรนด์จะยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แต่แค่โพสต์นี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆร้องเฮดีใจไปสามบ้านแปดบ้านไปเรียบร้อยแล้ว